หก ความพยายามที่ถูกต้อง หมายถึง พยายามไม่ทำความชั่ว พยายามเลิกทำความชั่วที่เคยทำมาแล้ว พยายามทำแต่ความดีให้เกิดขึ้น พยายามรักษาความดีที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ผู้ที่จะมีความพยายามที่ถูกต้องได้นั้น ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ครูอาจารย์ มีสติระลึกได้ว่าตัวเรามีความประพฤติผิดกฎหมาย ผิดครรลองคลองธรรม ผิดวัฒนธรรมและจารีตประเพณี จึงมีความพยายามละชั่วประพฤติดี ทั้งกายวาจาใจ ทั้งทางโลกและทางธรรม มีความพยายามที่ถูกต้องทางโลก ตัวอย่างเช่น เด็กเกเรไม่ตั้งใจเรียน ชอบดื่มสุราเสพยาเสพติด ชอบเล่นการพนัน ชอบเที่ยวผู้หญิง ชอบคบคนชั่วเป็นมิตร สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเอง พ่อแม่ครูอาจารย์ เมื่อได้รับการอบรมสั่งสอนแล้ว รู้ตัวว่าผิด จึงมีความพยายามที่จะละชั่วแล้วประพฤติดี กลับตัวกลับใจที่จะเลิกเป็นเด็กเกเร เลิกดื่มสุรา เลิกเสพยาเสพติด เลิกเล่นการพนัน เลิกเที่ยวผู้หญิง เลิกคบคนชั่วเป็นมิตร ความเดือดร้อนก็จะไม่เกิดขึ้นกับตนเอง พ่อแม่ครูอาจารย์และสังคม จะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ครูอาจารย์ และเป็นตัวอย่างที่ดีของเพื่อนนักเรียนด้วยกัน เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติบ้านเมือง นี่คือความพยายามที่ถูกต้องในทางโลก มีความพยายามที่ถูกต้องทางธรรม ตัวอย่างเช่น ไม่เคยให้ทานก็พยายามฝึกการให้ทาน โดยเสียสละทรัพย์ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เคยนำศีลนำธรรมมารักษากายวาจาใจ ก็พยายามนำศีลห้าธรรมห้ามารักษากายวาจาใจให้สะอาด ปราศจากความชั่วต่างๆ ไม่เคยฝึกสมาธิก็พยายามนั่งสมาธิ ฝึกสติให้มีพลังควบคุมจิตให้สงบอยู่ที่เดียว ไม่เคยวิปัสสนา คือการนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพิจารณาให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตามธรรมชาติของสัตว์โลก ต้องมีความพยายามเจริญสมาธิ และเจริญวิปัสสนาเป็นประจำ จนเกิดปัญญาเห็นกิเลสทั้งสามอย่าง คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่ครอบงำจิตใจของเรา ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อทราบดังนี้แล้ว ก็ต้องมีความพยายามที่จะชำระกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจของเรา คือความพยายามศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน บท คือพระธรรมขันธ์ พยายามเลือกคำสอนบทที่สมควรแก่ตน แล้วนำมาปฏิบัติตาม พยายามศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงใจ จริงจังและต่อเนื่องด้วยความขยันหมั่นเพียรและอดทน ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ให้ได้ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังคำกล่าวที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณทั่วทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงการศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ